นี่คือที่สวนสาธารณะ เทศบาลเมืองพังงานะคะ บรรยากาศดี สวยงามเป็นเมืองที่เงียบสงบ สวยงาม โอบล้อมไปด้วยภูเขา สูงใหญ่ค่ะ ทั้งเมืองเลย สะอาดสะอ้านค่ะ เช้าๆก็มีคนมาเดินออกกำลังกายวิ่งรอบๆสระน้ำนะคะ ข้างในก็มีอีกเยอะเลยค่ะ เป็นบริเวณกว้างมาก นี่ค่ะ เมืองน่าอยู่อีกเมืองหนึ่งค่ะ พังงาค่ะ อยู่ไม่ไกลจากภูเก็ตนะคะ ขับรถไปภูเก็ตประมาณไม่ถึงสองชั่วโมงค่ะ มีธรรมชาติรายล้อม เงียบสงบ รถไม่เยอะด้วย ค่ะ โอเคค่ะ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ดูความร่มรื่นของสวนสาธารณะ เทศบาลเมืองพังงากันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นค่ะ ไปดูถ้ำเล็กๆค่ะ นี่ก็ดูทางพื้นก็จะเป็นรอยนูนขึ้นของรากไม้ที่พยายามที่จะดันพื้นขึ้นมา ในนี้ก็จะมีลิงด้วย มีลิงด้วยตรงนู้นอ๋อฮะมีลิง มันก็แปลกดีนะ ในสวนสาธารณะส่วนใหญ่ so many monkey inside โอ้มันลิงมันอาศัยอยู่ตามถ้ำมาค่ะเนี่ยดูนะคะ ดู มันเกาะอาศัยกันอยู่ตามถ้ำ อืม คนก็นำอาหารมาให้มัน ไม่รู้ให้มันทำไม สัตว์ป่าก็ควรที่จะหากินเองนะคะ แต่ว่าตามความเชื่อของไทยก็คือการให้ทาน การให้ทานสัตว์ป่าทำให้สัตว์ป่าเนี่ย ก็จะมาบุกรุกเข้าเมืองค่ะ จะมีซากของกล้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปตรงนู้นกันค่ะ